นี่จ้ะทุกคน เห็ดนุ่มๆเลยเห็ดห้าจ้ะ นี่สวย นี่จ้ะ นี่มันมีดอกน้อยติดอยู่ตัว อืมจ้ะ โอ้ เท่มากครับทุกคน เรามาดูมุ้งนี่ ต้องดูตีนดีๆนะเพราะว่าเห็ดอันนี้สีมันจะคล้ายๆกับใบตองอ่ะ มันต้องดูดีๆนี่ก็เก็บจะย่ำใส่ละตะเกีย โน่ ห่านไม้อันทำอยู่ด้วย น่ะถ้าพอไปที่ไปจะหันนะจ๊ะเนี่ยหันเนาะน่ะ เขาต้องก้มลงจี แล้วถึงจะหัน นี่ทุกคน นี่งามๆเลยจ้ะ ก็ว่าเอ๊ะวันนั้นพี่ Chajen มาดูแล้ว หลังเว้นเว้นวางไป ประมาณสองสามวันนะจ๊ะมันออกตะก้นเลยอ่ะ พ่อคิดว่ามันบ่ออกไงก็เลยบ่มาละเสียเวลามันไกลหน่อย แล้วตอนที่มาดูนั่นน่ะสงสัยมันจะเป็นจีน้อยอยู่เขาบ่หัน พอบ่มาดูแหม โอ้ กลายเป็นผู้สูงอายุไปละ ซึ่งต้นนี้เนี่ยมันเคยออกไปแล้วรอบหนึ่งจ้ะ มันเท่าไปแล้วรอบหนึ่งมันยุบไปละ มันนี่ให้ออกชุดสองเออเฮ็ดห้าเนี่ยมันออกสองรอบดูเก้าเดียวนะ นี่ โอ้ สวยๆเลยนี่จ้ะ นี่เจ้าทุกคน เขามาเจอแล้วเจอเห็ดแล้วเจ้านี่เห็ดหนุ่มนี่ไงทุกคน อันนี้เจ้าหนุ่มเนี่ย โอ้เจอหนุ่มๆแล้วเจ้า จกกำลังเข้าข้างเฮาของกะ นี่ อันนี้ก็หนุ่มเจ้าอู้เก็บจะย่ำใส่แล้วดูเนี่ย เนี่ย บ่มใบตอง นะทุกคน เอาต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดมาฝากทุกคนเจ้าดู อ่าเจ้า ต้นไม้ใหญ่ขนาดเลย เอาไปดูเห็ดตั้งหน้ามาเจ้ามันจะมีมันก็ จะรอลุ้นด้วยกันนะคะ โอ้โหทุกคน เห็ดอะ เวลามาดูบ่ออกเนี่ยดู นี่มาจากทุกคนเนี่ย เนี่ย โอ้อันนี้ถ้าอยากกินได้อยู่ อ๋อเยอะมาก อืม นี่จ้ะ อืม ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย มีแต่ผู้สูงอายุเอาไปได้ละ เอาไปก็กินไม่ได้